สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นแนวทางของวันอาทิตย์นะครับวันนี้ เมื่อวานนี้ของเรามาแค่ในรอบเช้าตัวเจาะเนาะส่วนรอบบ่ายนั้นหลุดนะครับ เมื่อวานนะครับเช้าผมให้หนึ่งกับห้านะครับพี่ๆผลที่ออกสามหกห้าหกสองของเรามาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะนะครับห้าหกหกห้านะครับ มาในตัวเน้นนะครับยังดีที่มาในตัวเน้นเนาะหกเนี่ยก็ให้หนึ่งหกนะครับแต่เข้ามาหกสองนะครับแต้มเดียว ในรอบบ่ายให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออกแปดเก้าแปดเก้าสองอันนี้หลุดไปนะครับ เมื่อวานนี้แนวทาง แนวทางมาเป็นคู่เลยนะครับเนาะเช้าเนี่ยหกบนหกล่างนะครับหกห้าหกสอง บ่ายเนี่ยเก้าบนเก้าล่างเนาะเก้าแปดเก้าสองนะครับ ก็รอบบ่ายต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่ยี่สิบห้านะครับน้องเป็นแนวทางของ เป็นแนวทางของวันอาทิตย์นะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผม แนวทางของเราวันนี้เช้านะครับก็จะเป็นในที่ เลขสี่กับเลขศูนย์นะครับเลขเด่นเนาะ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สี่สอง สี่ห้า สี่หก สามตัวให้ไปที่สี่ศูนย์สองนะครับ ส่วนแนวทางใน รอบบ่ายนะครับผม ในรอบบ่ายวันนี้ได้เลขสามกับเลขเจ็ด สายรูดให้ไปที่ เลขสามนะครับ สามสอง สามแปด สามเก้า เจ็ดสอง เจ็ดแปด อืมนะครับเขียนเจ็ดแปดสองอันอีกนะครับพี่ ผมจะเขียนเจ็ดเก้านะครับ หรือจะมาเจ็ดแปด สามตัวให้ไปที่เจ็ด สาม แปดนะครับ นี่เลยนะครับ สามแปด สามเก้า เจ็ดแปด เนาะตัวเจาะของเราในรอบบ่าย แนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ชื่นชอบในรอบไหน ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ วันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะเด้งๆ ปังๆนะครับ คลิปนี้ก็ท่านใดที่ เป็นสมาชิกใหม่นะครับเนาะอาจจะเพิ่งแวะผ่านมาเจอในคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ หรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับ ก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผมหรือว่าไปที่หน้าช่องโปรไฟล์ใน YouTube นะครับเนาะก็ พอกดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์นะครับ ก็ลองหาเลื่อนคำว่าชุมชนนะครับพี่ๆช่องชุมชนเนาะก็กดเข้าไปนะครับ จะเห็นผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไปตรงนั้นนะครับ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับ คลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับกับสวัสดีครับ